เคยสงสัยกันไหมครับว่าพวกธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขารู้ได้ยังไงว่ากำลังมาถูกทางคำตอบมันซ่อนอยู่ในภาษาพิเศษที่เรียกว่าการบัญชีนี่แหละครับ แล้ววันนี้เราจะมาแกะรอยภาษานี้ไปพร้อม ๆ กัน เพื่อให้ทุกคนสามารถอ่านเรื่องราวความสำเร็จของธุรกิจตัวเองได้
เอาล่ะครับ ลองเริ่มจากคำถามนี้กันก่อน ธุรกิจของเราเนี่ยมันกำลังเล่าเรื่องอะไรอยู่ รู้ไหมครับว่าทุกการซื้อ ทุกการขาย ทุกธุรกรรม มันก็เหมือนกับประโยคหนึ่งในเรื่องเล่าเรื่องใหญ่ของบริษัท และการบัญชีนี่แหละครับ คือเครื่องมือที่ทำให้เราอ่านเรื่องราวนั้นได้แบบทะลุปรุโปร่งเลย
แล้วทำไมเราต้องอ่านเรื่องนี้ให้เป็นด้วยล่ะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ในส่วนแรกเนี่ยแหละครับ เราจะมาดูกันว่าการเข้าใจบัญชีเนี่ยมันมีพลังในการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจได้ยังไงบ้าง
อ๋อจริง ๆ แล้วเนี่ยการทำบัญชีมันให้ประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขที่บอกว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ แต่มันยังเป็นเหมือนกับเข็มทิศเลยล่ะครับ ที่ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้แม่นยำขึ้น ช่วยให้เราวางแผนกำไรแล้วก็คุมต้นทุนไม่ให้บานปลายได้ และที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับธุรกิจที่อยากจะโต คือมันเป็นเหมือนใบเบิกทางชั้นดีเลยครับ เวลาที่เราจะไปหาแหล่งเงินทุน ไม่ว่าจะจากธนาคารหรือนักลงทุนก็ตาม นอกจากนั้นมันยังช่วยสร้างระบบข้างในบ้านให้แข็งแรง แล้วก็ช่วยให้เราวางแผนภาษีได้แบบเป๊ะๆที่สุดด้วยครับ
โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญยังไง ทีนี้มาดูกันที่แก่นของมันจริง ๆ ดีกว่า หลายคนได้ยินคำว่าบัญชีแล้วแบบ โอ้ปวดหัว มันดูซับซ้อนไปหมด แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราจะย่อยมันออกมาให้เป็นขั้นตอนง่าย ๆ ที่ใครๆก็เข้าใจได้ นี่คือนิยามแบบเป๊ะๆตามตำราเลยนะครับ การบัญชีคือศิลปะ โห ฟังดูอลังการมากเลยใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนิยามนี้มันบอกหัวใจสำคัญไว้หมดแล้วนะ มันก็คือกระบวนการจัดการข้อมูลการเงินอย่างเป็นระบบนั่นแหละครับ แต่เราจะทำให้มันง่ายกว่านั้นอีก
จริง ๆ ทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่ 4 step ง่าย ๆ แค่นี้เองครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ step แรกเลย รวบรวม นึกภาพเราเป็นนักสืบเลยครับ เก็บหลักฐานทางการเงินทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จบิลต่างๆ พอได้มาแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 คือ บันทึก ข้อมูลพวกนั้นลงไปในสมุดบัญชีอย่างเป็นระบบระเบียบ จากนั้นก็มาถึงขั้นตอนประมวลผล ก็คือการเอาข้อมูลที่บันทึกไว้ มาจัดหมวดหมู่สรุปให้มันเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้น และสุดท้ายครับสำคัญมากคือการสื่อสารผ่านรายงานทางการเงิน เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของธุรกิจให้คนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้เข้าใจ
เอาละครับ ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ 5 ตัวละครเอกในเรื่องราวการเงินของธุรกิจกันดีกว่า ถ้าเข้าใจ 5 ตัวนี้ได้นะ บอกเลยว่างบการเงินจะกลายเป็นเรื่องกล้วยๆไปเลยครับ ใช่แล้วครับ มีแค่ 5 ตัวนี้เท่านั้นที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดจำ5ตัวนี้ให้แม่น ๆ เลยนะ
ตัวละครแรกเลย สินทรัพย์หรือ assets ครับ พูดง่ายๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ธุรกิจเป็นเจ้าของและมีมูลค่า อะไรก็ตามที่บริษัทเป็นเจ้าของและมันมีค่า นั่นแหละครับ สินทรัพย์ ตั้งแต่เงินสดในบัญชีที่ดิน อาคาร เครื่องจักร ไปจนถึงสินค้าในสต็อก ทั้งหมดนี้คือทรัพยากรที่จะสร้างเงินให้เราได้ในอนาคต
ตัวที่ 2 หนี้สินหรือ liabilities ครับ อันนี้เข้าใจไม่ยากเลย ก็คือทุกอย่างที่ธุรกิจเราเนี่ยติดหนี้คนอื่นเขาอยู่ หรือภาระที่เราต้องจ่ายคืนในอนาคต อย่างเช่น เงินกู้ธนาคาร หรือเงินค่าของที่เรายังค้างจ่ายซัพพลายเออร์อยู่นั่นเองครับ
ต่อมาคือส่วนของเจ้าของหรือ owner's equity ครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะฮะ มันคือเงินของเราจริง ๆ ในธุรกิจ คิดง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ เอาทุกอย่างที่เรามี หรือก็คือสินทรัพย์ทั้งหมดมาตั้ง แล้วลบออกด้วยทุกอย่างที่เราเป็นหนี้หรือหนี้สินทั้งหมด ส่วนที่เหลืออยู่นั่นแหละครับ คือส่วนที่เป็นของเราอย่างแท้จริง เป็นตัววัดความมั่งคั่งของธุรกิจเลย
ตัวละครที่ 4 รายได้หรือ revenue ครับ อันนี้คือพระเอกเลย มันคือเงินที่วิ่งเข้าบริษัทของเราจากการทำงานปกติของเรานี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการขายของ การให้บริการหรือแม้กระทั่งดอกเบี้ยที่ได้รับ มันคือสิ่งที่ทำให้ธุรกิจของเรามีชีวิตและเติบโตไปข้างหน้าได้
และมีรายได้แล้วก็ต้องมีตัวละครสุดท้ายครับ ค่าใช้จ่ายหรือ expenses ก็คือเงินที่ไหลออกจากกระเป๋าเราไป เพื่อให้ได้รายได้กลับเข้ามานั่นเองครับ อย่างเช่นเงินเดือนพนักงาน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าเช่า หรือว่าค่าการตลาด พูดง่ายๆ คือทุกอย่างที่เราต้องจ่ายเพื่อให้ธุรกิจมันหมุนต่อไปได้
โอเค พอเรารู้จักตัวละครครบทั้ง 5 ตัวแล้วนะฮะ ทีนี้มาดูสูตรวิเศษกันดีกว่า มันเป็นกฎพื้นฐานข้อเดียวเลยที่ผูกทุกอย่างเนี่ยเข้าไว้ด้วยกัน เป็นกฎที่ทำให้โลกของบัญชีเนี่ยมันสมดุลอยู่เสมอ
และนี่เลยครับ สมการที่สำคัญที่สุดในโลกของบัญชี สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ สมการนี้มันสวยงามมากนะฮะ มันบอกเราว่าของทุกอย่างที่ธุรกิจมีเนี่ยสินทรัพย์ มันต้องมีที่มาที่ไป ซึ่งที่มามันมีแค่ 2 ทางเท่านั้นแหละครับ ไม่มาจากเงินกู้หนี้สิน ก็มาจากเงินทุนของเราเอง ส่วนของเจ้าของสองฝั่งนี้ต้องเท่ากันเป๊ะๆเสมอเลยนะ นี่คือรากฐานของระบบบัญชีทั้งหมดเลยครับ
และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ คือพื้นฐานของภาษาที่เรียกว่าการบัญชี เห็นไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขที่น่าปวดหัวเลย แต่มันเป็นภาษาที่ทรงพลังมากๆ ที่สามารถบอกเล่าเรื่องราว สุขภาพ และแนวโน้มในอนาคตของธุรกิจได้เป็นอย่างดี
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือ ตอนนี้เราพอจะเข้าใจไวยากรณ์คำศัพท์พื้นฐานของภาษาธุรกิจกันแล้วคำถามคือ เราจะเอาความเข้าใจนี้ไปเขียนเรื่องราวบทต่อไปของธุรกิจของเรา ให้มันสุดยอดยิ่งขึ้นได้ยังไงคำตอบ ก็อยู่ในมือของทุกคนแล้วล่ะครับ